สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ครั้งที่ 7 วันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 วันนี้นะคะ เจอกับคุณครูนะคะ นางสาวศศิมาศหอมบุญมานะคะ ครูประจำชั้นป.2/1 ค่ะ มาดูวิชาแรกเลยนะคะ คือวิชาภาษาไทย ในใบงานแรก เราก็จะเรียนในเรื่องของแม่กล โดยคุณครูกำหนดคำศัพท์มาให้แล้วที่อยู่ข้างบน เด็กๆก็นำคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ให้ตรงกับภาพที่คุณครูกำหนด ต่อไป <coughs> มาดู วิชาภาษาไทยนะคะ แม่กลเหมือนเดิม แม่กลคือคำที่ออกเสียงตัวสะกดนอหนู คุณครูก็ให้คำมา เด็กๆก็ดูนะคะว่า แม่กลที่ออกเสียงนอหนู ไม่ได้เขียนนอหนู แต่ออกเสียงนอหนูมีคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าเขียนนอหนูเป็นตัวสะกด ออกเสียงนอหนู คำว่าน้ำตาล ลอลิง เป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงนอหนู อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดู ให้นักเรียนบอกความหมายของสำนวนต่อไปนี้ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ เข็นครกขึ้นภูเขา แกว่งเท้าหาเสี้ยน ซึ่งเป็นสำนวนไทยที่อยู่ในแม่กล ให้นักเรียนบอกความหมายคุณครูนะคะ ต่อไปให้นักเรียนหาความหมายของคำที่คุณครูกำหนดให้ในแม่กล คุณครูแต่งประโยคมาให้ นิออนมีความภาคเพียรอย่างน่าชมเชย คำว่าภาคเพียรมีความหมายอย่างไร คำว่าตักเตือนมีความหมายอย่างไร คำว่าทหาร และคำว่าดลบันดาล นี่คือคำที่อยู่ในแม่กลและให้เรียนหาความหมาย ต่อไปมาดู เป็นบทความร้อยกอง นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดคือแม่กล ขีดเส้นใต้แล้วก็คัดไทยลงในสมุด แล้วก็ต่อไปให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ ครูก็ให้คำศัพท์ที่อยู่ในแม่กลมาเด็กๆก็ช่วยกันแต่งประโยคนะคะ ให้ถูกต้อง ต่อไปจงเติมคำในแม่กลให้ถูกต้อง อย่างเช่นตัวอย่างคำว่าอาหาร ฉันกินจุดๆดีคำว่าอาหารที่ถูกต้องเขียนอย่างไร อัญชัน พยาบาล เครื่องบิน ปลาตะเพียน ที่ถูกต้องเขียนลงยังไง เติมลงในประโยคให้ถูกต้อง ต่อไปมาดูแม่กลวิชาภาษาไทยเช่นเคย ในแม่กลนั้นน่ะจะมียอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิง และตัวสุดท้ายคือลอจุฬาเป็นตัวสะกดนี่คือคำที่อยู่ในแม่กลเด็กๆก็คัดคำศัพท์เหล่านี้ลงในสมุดให้คุณครูนะคะ ต่อไป ในวิชาภาษาไทย ให้นักเรียนนะคะวาดภาพสิ่งของผลไม้หรือสัตว์ในแม่กลโดยคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างมาให้ คำศัพท์อย่างเช่นคำเดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้ที่อยู่ใต้ โจทย์นะคะ คุณครูก็ขีดเส้นใต้ให้นะคะมีคำว่าช้อนกรรไกรฟุตบอลเหรียญผลไม้แจกันตู้เย็นปฏิทินบันไดนะคะ คำเหล่านี้ให้เด็กๆนะคะเลือกมา3อย่าง3คำวาดภาพระบายสีให้คุณครู เสร็จแล้วก็เขียนใต้ภาพให้หน่อยหรือว่าวงกลมคำศัพท์ที่คุณครูให้มาว่านักเรียนเอาคำศัพท์ไหน มาวาดภาพ และวิชาต่อไปคือคณิตศาสตร์ในเรื่องของการหารเราก็จะทบทวนเนื้อหาเก่าของสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะขึ้นเนื้อหาใหม่ โดยโจทย์คุณครูให้มา คือให้นักเรียนทบทวนความรู้นะคะ สมมติว่ามีลูกอม15เม็ด แล้วลดลง หยิบครั้งละ5เม็ดได้กี่ครั้งครั้งที่1ดังตัวอย่าง15ลบ5ก็เหลือ10ครั้งที่2เหลือ10เม็ด ลบไป5หยิบไป5ก็เหลือ5และครั้งที่3เหลืออยู่5เม็ด แล้วก็หยิบไปหมดเลยก็จะทำไมคะทั้งหมดลด3ครั้งก็จะหมดพอดีก็คือ15ลด3 15ลดครั้งละ5 3ครั้งก็จะหมดพอดีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ15หารด้วย5เท่ากับ3ทั้งหมดนะคะคณิตศาสตร์ก็มี แล้วก็มาดู ข้อที่2มีอยู่20ลดครั้งละ4ได้เท่าไหร่ แล้วก็ข้อที่3มี30ลดครั้งละ5กี่ครั้งหมดพอดีในการหาคำตอบอย่าลืมแสดงวิธีการ ใช้การลบให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไป14ลดครั้งละ2ได้กี่ครั้ง24ลดครั้งละ6ได้กี่ครั้ง แล้วก็35ลดครั้งละ7ครั้งละ7ได้กี่ครั้งอย่าลืมแสดง การใช้การลบหาคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ และการหาร32ลดครั้งละ4ได้กี่ครั้ง และข้อสุดท้ายคือ 40 ลดครั้งละ 4 ได้กี่ครั้ง เสร็จแล้วเด็กๆก็ทำไมคะ ได้กี่ครั้งตอบให้คุณครูด้วย แล้วก็ทำไม40 นะ ลด ครั้งละ 4 ได้กี่ครั้งหมดพอดี แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปมาดูวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องของถ่านไฟฉายเรื่องของพลังงานนะคะ ถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่สามารถมาทำอะไรได้บ้าง เราใช้ประโยชน์จากพลังงานเหล่านี้อย่างไร แล้วก็ข้อที่2นักเรียนสำรวจ นะคะและคิดของเล่นที่ทำจากถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ของเล่น ที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนอะ จากที่ใช้ถ่านไฟฉายแล้วก็แบตเตอรี่มีอะไรไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถบังคับ หรืออะไรคะรีโมทคอนโทรล โทรศัพท์สิ่งเหล่านี้ ใช้พลังงานเด็กๆก็ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าสืบค้นแหล่งข้อมูลได้นะคะนอกเหนือจากที่คุณครูอธิบายค่ะแล้วข้อที่3ของเล่นที่ใช้จากแบตเตอรี่หรือว่าถ่านไฟฉายมีอะไรบ้างวาดภาพแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามอย่าลืมบอกชื่อคุณครูด้วยนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนคิดหรือวาดภาพนั้นคืออะไร ต่อไปเป็นวิชาสังคม ในวิชาสังคมนะคะโจทย์คุณครูให้มามีภาพ2ภาพนะคะทีนี้ปุ๊บบอกให้คุณครูว่าภาพนั้นน่ะเป็นภาพสิ่งแวดล้อมทางสังคม หรือว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติดูตัวอย่างนะคะ ก็คือมันมีภาพอยู่2ภาพอันนึงเป็นภาพต้นไม้ ป่าที่อุดมสมบูรณ์อีกภาพหนึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเด็กๆก็บอกว่าให้ตั้งชื่อว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรแล้วก็ภาพนี้เป็นสิ่งแวดล้อม ทางสังคมหรือทางธรรมชาติแต่สัปดาห์นี้ขอเฉลยใจดีนะคะเป็นภาพทางธรรมชาติทั้งสองภาพเลยแต่คุณครูอยากให้นักเรียนบอกความสำคัญหรือคุณค่าของภาพทั้งสองภาพให้คุณครูนะคะ ต่อไปวิชา ประวัติศาสตร์ ทบทวนจากเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเราพูดถึงภาษา วัฒนธรรมต่อไปมาดูวัฒนธรรมเรื่องของอาหาร ให้เด็กๆบอกอาหารแต่ละภาคมันจะมีประเทศไทยด้วยกัน4ภาคมีภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ อย่างภาคเหนือ อาหารของภาคเหนือครูให้ ครูใบให้หนึ่งอย่างอย่างไส้อั่ว ไส้อั่ว ต่อไปภาค ตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานส้มตำภาคกลางต้มยำ ต้มจืดใช่ไหมลูก และภาคใต้ก็คือแกงไตปลา นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนบอกอาหารที่นักเรียนชอบพร้อมวาดภาพประกอบอย่างเช่นสมมติว่า ชื่ออาหารอย่างคุณครูพันมาจากภาคอีสานว่าชื่ออาหารคือส้มตำข้าวเหนียว แล้วก็ภาคอะไรคะมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานแล้วคุณครูก็จะวาดภาพตกแต่งให้สวยงามอาหารที่คุณครูชอบต่อไป วิชาสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆก็คือวิชา การงานอาชีพสัปดาห์นี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆให้กับนักเรียนคือเกมหาเครื่องมือการเกษตร ถ้าสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆดูนะคะก็คุณครูก็จะใบ้คำศัพท์ให้แล้วคือมีมีดไดหญ้าบัวรดน้ำกรรไกรตัดกิ่งสายยางแล้วก็กรรไกรตัดหญ้าเด็กๆก็อ่านนะคะ อ่าน เด็กๆก็อ่านว่าอย่างข้อที่1เขาบอกว่า ใช้ตัดหญ้าตัดแต่งหญ้าหรือตัดต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่มดาวสีขาวข้อที่1คืออะไรกรรไกร เด็กๆก็เอาคำว่ากรรไกรมาเขียนลงในช่องว่าง นะคะที่เป็นแนวตั้งให้คุณครูนะคะ และทำให้ทำไมคะจนเสร็จจนทั้งหมดอยู่5ข้อถ้านักเรียนเติมคำตอบทั้งหมด5ข้อ นะคะเราก็จะทำไมคะ ถ้านักเรียนเอาคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้มาเติมให้ตรงกับความหมายนักเรียนก็จะสามารถทำใบงานได้ถูกต้องค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครั้งที่7ครูหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่านักเรียนของห้องคุณครูป.2/1 จะมีความสุขกับการเรียนและฟังการอธิบายคลิปใบงานในครั้งนี้ และทำการบ้านใบงานได้ถูกต้องกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์นี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ